เออมีลูกโป่งด้วยอ้ายเออ
เอาอันนี้ออกให้พ่อถ่ายรูป
เออสวยจังเลย
เอาเอา
เอ้ยมีดอกไม้ด้วยเอ
กดกดให้มันลอยแล้วก็ถ่ายเอากด้แล้วก็ให้พ่อถ่าย
ย คนนะโอ้ยมี smoke ด้วย smoke smoke ฟองด้วยเอ้
ไหนไอ้ไอ้ไอ้มงกุฎอยู่ไหนมงกุฎดอกหญ้าน่ะ
ย ดีจังเลย
เอาใส่มงกุฎดอกหญ้าอยู่ไหน
อ่ะคุณนายออกกล้องหน่อยมีคนอยากเห็น
ใครอยากเห็น
สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยดิ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
น้องขวัญสวัสดียังลูก
อ่ะสวัสดีด้วยสวัสดีท่านผู้ชมแล้วเอายกมือพร้อมกันเร็วเอา
สวัสดีค่ะ
หมูยกมือขึ้นหนึ่งหนึ่งสองสามอ่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
อ่ะน้องขวัญสวัสดีลูกสวัส่ดี
อา
เอาไว้ก่อน เอาโผล่มาเอาหน้ามา
ไปรับบัณฑิตน้องมาครับโอ้โหยินดีด้วยนะคะน้องจำขวัญ
สวัสดีค่ะ เร็วเร็ว จบอะไรลูกจบอะไร
จบอะไรจบปอะไร
ปอ
ปออะไร
ปอะไร
อนุบาลสาม
อะไรวะพูดภาษาอังกฤษได้ไหม
ไม่ได้
เอาถามชื่อหน่อย
ไม่ได้ได้ไง
What's your name
มันยังอีก
is not
ชื่ออะไร
จำฝัน
ชื่อจริงอะลูก
อะไรนะ
อ่ะเดี๋ยว
อืมหิวก่อน
หนูหิวเขาว <laughs> อ่ะนะทุกคนมาสวัสดีก่อนมา
กินก้อน
มาสวัสดีท่านท่านผู้ชมพร้อมกันเร็วขอบคุณท่านผู้ชมหน่อยเร็วอ่ะหนึ่งสองสามสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอเค ขอบคุณทุกคนนะครับ วันนี้ไปรับบัณฑิตน้อยนะครับ ก็เก็บภาพบรรยากาศมา วันนี้หมดเท่าไหร่น้องจอมขวัญหมดเท่าไหร่คะ
ไม่รู้
หมดเท่าไหร่
พวงมาลัยเท่าไหร่พวงมาลัยกี่พัน
อะไรพันหนึ่งร้อย
ไม่รู้
พวงมาลัย
ฮะ
พวงมาลัยหนึ่งพัน
พันหนึ่งร้อย
พวงมาลัยพวงมาลัยเงินหนึ่งพันช่อดอกไม้อีก
มง ล้างมือยังลูกกิน มงกุฎหนึ่งร้อย
หนูยังไม่ได้บอกซื้อเลย
มงกุฎ มงกุฎหนึ่งร้อยช่อดอกไม้หกร้อย
พ่อหนูยังไม่ได้สั่งให้ซื้อ
ก็
เอาแม่ซื้อมาให้ไม่ดีเหรอ
ต้องติดหนี้พ่อนะ
ไม่เอา
โตโตขึ้นโตขึ้น หาตังค์ได้ต้องมาจ่ายพ่อนะ
ไม่อยาก
โอเคไหม โอเคไหมครับ
แต่พ่อต้องหาโรงงานให้หนูค่ะ
อะไรนะ
โอ้โห
พูดดีๆ ให้ให้พ่อหางานให้ทำ
อืมขายของ
อ่ะขายของชอบขายของเหรอ
อือฮึ
จะเป็นยูทูบเบอร์ไหม
อืม
เป็นยูทูบเบอร์เหมือนพ่อไหม
น่ะขายของ
อยาก อยากเป็นยูทูบเบอร์ไหมอยากขายของ เดี๋ยวโตขึ้นเป็นสาวเดี๋ยวพ่อจะให้เป็นนางเอกช่องพ่อ โอเคไหม
น้องมิวบอกว่า
ฮะ โอเคไหม
เอา โอเคไหมพอถามล้างมือยังกินข้าวกินขนมอ่ะ
เฮ้ยเอาเอาภาพไปจมูกออกหน่อย เออ โอ้ยเขาไม่เห็นเลย
ทำไมมีน้ำมูกอะลูก โควิดเปล่า
โพสต์ดีหรือเปล่าเนี่ย เขาจะรู้ว่ามีเมียหรือเปล่าเนี่ย ฮะ
แล้วแต่นะน้องขวัญ
เดี๋ยวถ้าเกิดสาวๆเห็นเขาก็ไม่จีบไปดิ
เอาแล้วอันนี้อันนี้เป็นอะไรเป็นหลานเหรอลูก
อันนี้ใคร อันนี้หลาน หลานจอมขวัญใช่ไหม
หลานหรือลูกลูก
มันหาไม่หาไม่หาหรอก
ฮะ
ไม่หาไม่หาหรอก
มาหาเงินให้ โอ้ย ไม่หาเงินให้ยังไง วันนี้พวงมาลัยหนึ่งพันบาทนะคะ แล้วก็ดอกไม้
หนูไม่ใช่หลานพ่อเที่ยว
เป็นใครเป็นใคร
ลูก
เป็นลูก โอ้ยต่อหน้าประชาชนต้องบอกว่าเป็นหลานสิคะ
ลูก
เดี๋ยวคนเขาก็หาว่าพ่อมีลูก
ลูกลูก
ไม่ใช่ลูก เป็นหลาน
ลูก
เป็นลูก
ไม่
อันนี้หลานแน่นอน
ไม่ได้เกี่ยว
เดี๋ยว น้องขวัญเอาแม่ใหม่ไหมคะ อยากได้แม่ใหม่ไหม
ทำไงอ่ะ
เออยินดีด้วยนะครับ สวัสดีครับ
โอ้ขนมจุก
ขนมตก โอ้ย ลูกเล่าเอ้ยเนาะลูกเล่า
เก็บไปถึง
มันเฮี้ยมันเฮี้ยบอกขนมเฮี้ยวะลูก ฮะ
ยืนนะที่ยังมีนมผลไม้
เดี๋ยวเราจะไปกิน เราไปกินอะไรกันวันเนี้ยแล้วฉลองอะไรกัน
ก๋วยเตี๋ยว
ฮะ
ก๋วยเตี๋ยว
ฉลองอ่าอะไรกันดี อยากกินอะไรคะเดี๋ยวพ่อเลี้ยงเอาเนี้ย กินอะไรกันดี
ก็ใส่ลุงนู้นเดี๋ยวลูกจะกินเหรอ
กินก๋วยเตี๋ยว
อยากกินก๋วยเตี๋ยวอุ้ยถูกจังทำไมไม่กินช้างนู่นน่ะ
อยากกินก๋วยเตี๋ยว
อยากกินก๋วยเตี๋ยวอ๋อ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 โอ้ยพ่อเก็บไปเลย
ซื้อให้หนูด้วย
จุ๊บพ่อก่อนจุ๊บพ่อก่อนแล้วพาไปกินก๋วยเตี๋ยวจุ๊บพ่อก่อน เออเอาใหม่เอาใหม่จุ๊บอีกทีหนึ่ง
ไม่เอา
อ่ะจุ๊บอีกทีหนึ่งจุ๊บอีกทีหนึ่งเร็วอ่ะเร็วจุ๊บพ่อก่อนอ่ะพ่อพากินก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเอาขี้มูกมาท่าพ่อบอกเออเอาใหม่เอาใหม่เอาจุ๊บใหม่จุ๊บใหม่จุ๊บใหม่เร็วไม่เอาเอาจุ๊บใหม่จุ๊บใหม่เอาแล้วจุ๊บใหม่เร็วหนึ่งสองจุ๊บไปโอเคครับคลิปนี้ไว้สักนิดนะครับเด้อสวัสดีครับ
จะกินเหรอ ไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อน ไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อน